จากเหตุการณ์ที่มีสะพานถล่มที่ลาดกระบังนะครับ ทางทางปปช ปปท แล้วก็ปปปเนี่ย ได้ตั้งคณะทำงานเข้าไปสืบสวน หาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังประชุมกันอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องของ อ่า อ่า การตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการทุจริตหรือไม่ นะครับดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ไปหรือไม่ประมาทเลินเล่อไปหรือไม่ทำให้สะพานอันนี้มันถล่มทำให้เกิดมีผู้เสียชีวิตนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้ สักครู่เนี้ได้ได้ได้คุยกันแล้วก็ กำลังรวบรวมข้อมูลนะครับ รายละเอียดในที่เกิดเหตุทั้งหมด รายละเอียดของเจ้าหน้าที่ แล้วก็อำนาจหน้าที่ ของทุกทุกส่วนเนี่ย มากองรวมก่อน เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการพิจารณาว่า อันเนี้ยมันพังลงเพราะโครงสร้างไม่ดี
ครับ
มันพังลงเพราะเจ้าหน้าที่ไม่เข้าไปดูไม่เข้าไปกำกับดูแลทำให้เกิดความเสียหายอะไรขึ้นมาอะไรพวกนี้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่กำลังดำเนินการอยู่
ครับ
นะครับ วันนี้ก็จะลงพื้นที่อีกลงไปแล้วสองรอบนะครับ ตอนนี้จะลงอีกเก็บรายละเอียดนะครับ ก็ เราเรามองภาพนี้ว่าการสร้างถนนซึ่งตอนนี้มันเกิดขึ้นทั่วประเทศ
อืม
แล้วโดยเฉพาะสะพาน
ครับ
หรือ สะพานลอยอย่างเงี้ยมันมันก็มีอยู่ทั่วงั้นตรงเนี้ย ถ้า การดำเนินการเนี่ยไม่ถูกต้องหรือเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมันจะได้ความเสียหายถึงชีวิตและทรัพย์สินเลย เพราะฉะนั้น เราไม่อยากให้เกิดภาพพวกนี้ขึ้นมางั้นเรา เรามีความเห็นว่าเราต้องไปคอยกำกับดูแล ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งการประมูลงานทั้งคนที่มารับงานอะไรทั้งหมดเนี่ยว่าไปโดยชอบหรือถูกต้องหรือเปล่านั้นเพื่อเพื่อเป็นการ ดำเนินการกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เพื่อป้องกันด้วย
จากการประชุมหลายๆหน่วยงานเรื่องสะพานตอนนี้คือได้ข้อสรุปแล้วว่าตกลงว่าที่มันถล่มที่มันพังลงมามันมันน่าจะมาจากสาเหตุ อุปกรณ์หรือบุคคลหรือว่าเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆพวกนี้
เร็วเร็วไปที่จะสรุปแต่ตอนนี้ ข้อมูลทุกอย่างต้องรีบเก็บเข้ามานะครับเราไม่รู้ว่ามัน มันพังจากแท่นคือถ้าดูจากรูปเนี่ยมันดูดูได้แค่มุมเดียว ต้องดูจากหลายส่วนดูจากพยานหลักฐานสอบปากคำด้วยเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็ต้องลงมารายละเอียดของเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาของกรุงเทพหรืออะไรพวกนี้ หรือบริษัทที่รับประมูลมา
ครับ
มันเหมาะสมไหมมันเป็นบริษัทยังไงทำไมมารับงานใหญ่พันกว่าล้านตรงนี้อะไรพวกนี้
ครับ
ตรงนั้นต้องไปดู
แต่ในส่วนของว่าทุจริตหรือไม่ทุจริตหรือว่าการประมูลงานมาโปร่งใสไม่โปร่งใสแล้วทำให้เกิด อ่าคุณภาพในการในการในการก่อสร้างแล้วก็ทำให้สะพานถล่มมาตรงนี้เราเราดำเนินการยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นเป็นหัวข้อที่เราเราแยกกันไปทำงานเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวต้องไปดูเนื้อปูนเนื้อเหล็ก โครงสร้าง นะการเซ็นผ่านแต่ละงานอะไรพวกนี้มันมีคุณภาพมาตรฐานหรือเปล่าอะไรพวกนี้ นะครับเดี๋ยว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 ไปไปดูเราแยกหลายๆเรื่องเรื่องทุจริตมันมันมันไม่เร็ว ก็มันไม่ใช่เหมือนคดีอาญา การทุจริตมันต้องสืบ เรื่องลงไปถึง ทั้งตั้งแต่เริ่มต้นนะ ยันจบนะครับคดีอาญามีผู้กล่าวหาต้องจบตรงนี้ขอขอดูพยานหลักฐานเมื่อเกิดเหตุสำคัญเนี่ย ทางพวกเราเห็นว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งเสียหายของสังคม มันจะเข้าไปเรื่องทุจริตหรือเปล่าพวกเราพวกเราเร่งรัดอยู่แล้ว ตอนนี้ปปชปปทหรือปปปเนี่ย ทำงานลักษณะของการ เชิงรุกมากกว่า
ครับ
เมื่อก่อนอาจจะเป็นเชิงรับ นะมีเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องสังคมแต่ตอนนี้มีเรื่องอ่ะเราจะออกไปดูไปเก็บ
อืม
แล้วก็มาดำเนินการ
ครับก็เป็นเชิงลึกเลยนะครับลงพื้นที่เลย
เชิงลบครับตอนนี้เชิงรุกนะครับถ้าเชิงรับเรา เรา เราทนกับเสียง เสียงที่มาติฉินไม่ได้นะครับก็ก็ต้องเราต้องปรับตัวเอง ให้ทันกับสถานการณ์
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ